น่ารักมากเต็มโรงภาพยนตร์เลย ชื่นใจแทนทั้งผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็นักแสดง ซึ่งวันนี้รู้ใช่ไหมว่า พวกเขา ได้มารออยู่ที่นี่แล้ว รู้ใช่ไหมเอาล่ะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเจอกันอย่างแน่นอนนะคะต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ เข้าสู่กิจกรรมพิเศษค่ะ Major Star Roadshow นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น 2 นั่นเอง ก่อนที่เราค่ะจะไปเจอกับนักแสดง วันนี้ต้องบอกว่ามากันเยอะมากๆนึกว่าโรงเรียนชายล้วนนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตชี้แจงนะคะสำหรับนโยบาย PDPA Policy Privacy ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะภายในโรงภาพยนตร์แห่งนี้ขออนุญาตทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาซาวเสียงก่อนดีกว่า ว่าภาพยนตร์ที่จบไปสักครู่หนึ่งนี้ สนุกไหมจ๊ะ โอ้โห น่าจะมีสักคนหนึ่งละพร้อมไหมพร้อมที่จะเจอเขาหรือยัง ขอตั้งตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้นักแสดงจากวัยเป้งนักเลงขา สวัสดีครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ จะเจอกับแฟนคลับเต็มโรงภาพยนตร์อีกแล้ว คนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาจะเจอทุกท่านที่นี่ด้วยแฟชั่นไอแลนด์
ครับผมก็มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ happy ที่ทุกคนมาติดตามครับผม
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมบอกเขาไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็
ฝั่งนี้ล่ะครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆจะบอกว่า พวกเราคือห่างหายจากการที่เหมือนกลับมาโปรโมทตามโรงหนังมานานแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าพอวัยเป้งสองได้เข้าโรงเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับได้กลับมาเหมือนกับ moment เก่าๆอีกครั้งครับผมแล้วก็พี่ๆให้การตอบรับที่ดีมากเลยครับผม
ปรบมือนิดนึง สองท่านด้านนั้นล่ะคะเป็นยังไง
ขอเสียงให้พี่พชร์อานนท์หน่อยครับ
เราจะกรี๊ดจนกว่าพี่พศจะมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฮัลโหลเมื่อกี้เอาใหม่ คนนี้ไม่ได้แนะนำชื่อน้องข้างหลังมองไม่เห็นอ้าวเดินได้ เออ เอาใหม่เลยชื่ออะไรอะไรบอกไปด้วย
สวัสดีครับชื่อนิกคุณาธิปครับผมในหนังรับบทชื่อเป้งครับผม
เย้
เขารู้แล้วชื่อเป้งเขาเล่นมาตลอดคนที่สอง
กลัวไม่รู้ไง
สวัสดีครับชื่อเนศิรภพครับผมรับบทเป็นป๋องแปงนะครับ
เย้
คือบางคนอาจจะจำผมไม่ได้เพราะว่าในหนังก็คือค่อนข้างที่จะแบบ
ในหนังสถุน
<laughs>
ยังไงยังไงคุณแก้ตัวได้
ใช่ ไม่ครับคือตามนั้นเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็รับได้ทุกบทบาทที่พี่ผู้กำกับให้มาครับผมใช่แล้วก็ห้ามเถียงเลยนะว่าจะไม่เอาไม่ทำ
อ่า
<laughs> ครับผม
ในหนังไม่เน้นหล่อไม่เน้นหล่อ
ใช่ครับผม
อ่ะคนต่อไป
ฝั่งนู้นล่ะคะ
อ่ะอันผู้หญิงกันไหมอย่าเพิ่งไอ้ต้น
อ่ะพี่พศบอกชื่อกันละ
อ่า
ค่ะระดาค่ะ เย้
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ
รับบทเป็นตำรวจ
น้องข้างหลังไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาให้มาถ่ายนะครับเดี๋ยวเห็น
ครับ
ขยับมาด้านนี้นิดนึง
อ่ะโต๊ะเลย
สวัสดีครับผมโต๊ดครับในเรื่องรับบทเป็นชีโต๊ะหน้าหวานฮะ
ข้างหน้า แล้วตัวจริงหน้าหวานไหมคะ
อุ้ยหวาน
แล้วนักแสดงคนนี้ล่ะคะ
อ๋อไม่กำกับ เดี๋ยวมีน้องๆมาอีกไง้
ได ค่ะ
แล้วหลบมาคนไหนหลบให้น้องไหมเขา
ได้
เราเกิดแล้วให้คนอื่นเขาเกิดบ้าง
โอเคงั้นขอเรียนเชิญนักแสดงจากวัยเป้งสองอีกหนึ่งชุดครับ
อันนี้เอาทีละโรงเรียนทีละโรงเรียน กลับไปกัน
ขอเรียนทีละหนึ่งโรงเรียน
เอาทีละโรงเรียน
ได้ ขยับมาด้านนี้เลย
อันนี้โรงเรียนอะไรเนาะ
คุณแนะนำหน่อยคุณอยู่โรงเรียนอะไรครับทั้งแก๊งนี้
ก็พวกเรานะครับมาจากโรงเรียนวุฒิประทีปปัญญาหรือว่าวปป2ครับผม
แนะนำชื่อ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรรับบทเป็นใครในวัยเป้งสอง
ขออนุญาตคนแรกเลยกันครับก็สวัสดีครับทุกคนแจมพิรพัฒน์นะครับรับบทเป็นแจมครับผม
สวัสดีครับผมยูกินะครับรับบทเป็น ยูกิครับ
ครับผมสวัสดีครับผมซานต้านะครับรับบทเป็นซานต้าครับ
เย้
สวัสดีครับผมมาร์คนพดลนะครับ รับบทเป็นน้องมาร์คของพี่ซันต้านะครับ
สวัสดีครับผมดานิวครับรับบทเป็นดานิวครับ
สวัสดีครับผมเจแปนธีรชัยรับบทเป็นเจแปนครับ
เย้
สวัสดีครับ ผม Google ครับ รับบทเป็น Google ครับ
เป็นไงบ้างขอตัวแทนหน่อยที่ได้มาเจอกับทุกๆคนเต็มโรงภาพยนตร์ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวให้ยูกิ
ให้ซันต้าจริงยูกิพูดไม่รู้เรื่อง
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะมากันเยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
เย้
มาแล้วต้องมีโชว์นะ
โชว์เหรอ
โชว์
สัก
โชว์จูบกับมาร์คดีไหม
เขาบอกว่ามี dialogue หนึ่งที่แบบว่าคนตรงนี้นั่งเขินนั่งกรี๊ดกันอยากจะแบบว่าเห็นแบบสดๆสัก หนึ่ง dialogue ได้ไหม เราเล่นเราเล่นแหมกรี๊ดกันใหญ่เลยนะ เราเล่นเราเล่นถามอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าบางคนก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้มาทุกคนเลยใช่ไหมเป็นไงบ้างที่ได้เห็นเราอยู่บนหน้าจอภาพยนตร์ ยูกิเป็นยังไงบ้างที่แบบว่าครั้งแรกเลยได้เห็นตัวเองด้วย
รู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวเองมากครับแล้วน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับทำอย่างสุดความสามารถนะครับเพื่อให้หนังออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อให้ผู้กำกับได้กำไรด้วยครับ
เออ
ให้เมเจอร์อย่าลืมบอกต่อนะครับน้องถ้าสนุกต้องบอกต่อนะครับ
อ่า
อ่ะแก๊งต่อไปเลยไหม
ยังไม่มีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวใช่ไหมมีอีกใช่ไหมคะ
มีแก๊งหนึ่งไอ้แก๊งสีดำถอยหลัง
มีอีกแก๊งด้วย แก๊งสีดำถอยหลัง
มาแก๊งทโมนมาเลย
เรียนเชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบ โอ้โห ขยับมาอีกนิดนึงครับขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาตรงกลางนิดนึงโอเค
กูเกิล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่โรงเรียนอะไรแก๊งนี้
อยู่โรงเรียนเทพประธานครับผม
อู้ โอเคหน้าเทพประธานทั้งหมดเลยแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรรับบทเป็นใครในวัยเป้งสอง
สวัสดีครับผมโยฮันคิมนะครับรับบทเป็นโยฮันครับ
สวัสดีครับผมมาโบทจินไนรับบทเป็นมาโบทครับผม
สวัสดีครับผมวินกวินนะครับรับบทเป็นวินครับ
สวัสดีครับผมทีโน่นะครับรับบทเป็นทีโน่ครับ
เย้
สวัสดีครับผมสมรักนะครับรับบทเป็นสมรักจากเทพประธานสุดโหด
สวัสดีครับผมฟองนะครับรับบทเป็นฟองครับ
สวัสดีครับผมแชปนะครับรับบทเป็นแชปครับ
สวัสดีครับผมจันเจ้านะครับรับบทเป็นจันเจ้าครับ
เย้
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋านะคะ รับบทเป็นจ๊ะจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะโนลินค่ะรับบทเป็นโนลินค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะซินค่ะรับบทเป็นซินค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้วัยเป้งสองนักเลงขาสั้นได้ไหมคะ พี่พศคะหมดหรือยังคะที่มาวันนี้
หมดแล้วมากัน 22 คนเยอะมาก
ถามพี่พศดีกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ครับ
เราทำวัยเป้งหนึ่งไป
ฮะ
มาถึงวัยเป้งสองมีความแตกต่างยังไงบ้าง
อ๋อก็สนุกกว่านะครับ สนุกกว่าไหมน้อง
เออ
อ้าวข้างหลังนั่งเงียบเลย สนุกไหม
สนุกไหมด้านหลัง มีใครที่มาดูวัยเป้งสองเนี่ย เริ่มตั้งแต่ดูวัยเป้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์ยกมือให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมโอ้ ปรบมือให้หน่อย น่ารักมากๆเลย
แต่ ภาคสองเราไม่มีลง YouTube นะครับ บอกเพื่อนๆด้วยไม่ต้องรอดูไม่ลงแน่นอน
YouTube ไม่ลงด้วย
ไม่ลงไม่ลงเลย
เพราะฉะนั้น
ต้องมาดูที่โรง
ภาพยนตร์นะคะ เอาล่ะมาถามความรู้สึกเบื้องหลังของน้องๆกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแบบ ได้มาเจอกับเพื่อนๆเยอะขนาดนี้เป็นผู้ชายล้วนเลย มีความรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าแบบผู้กำกับดุขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย ปิดตาเล่าก็ได้
ถ่ายรูปเลยไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวรอบต่อไปเขาไม่ได้ดู
ได้นะ
เออแล้วไม่ต้องถามแล้วน้องเขาดูไปหมดแล้ว
เพราะว่าเรามีของรางวัลมาแจกด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ถามความรู้สึกคนดูใครอยากตอบ
ได้ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนละกันสัก5 คน ยกมือเลย ด้านโน้นได้ค่ะทีมงานเอาไมค์ไปได้เลย
น้องเร็วมาเลยข้างหลังๆมาได้นะ จะได้ถ่ายรูปเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปแล้วจะเสร็จแล้วจะรอบต่อไปเขารออยู่ รอบต่อไป
ยกมาเลยหนึ่งสองทีมงานคะเดินเลย โอเค
มาเลยน้องมาเลยไม่ต้องอายดู เออมาหา
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานนะคะ เดี๋ยวเรานั่งที่ที่ได้เลย เดี๋ยวเราให้ทีมงานเอาไมค์ไป
อ่ะตัวเล็กมาเลยตัวเล็ก
โอเค
ตัวเล็กอย่าไปลืมไปบอกเพื่อนๆนะ ตัวเล็กมาดูหนังเรื่องอะไรเนี่ย พี่เป้งพี่เป้งก่อนพี่เป้งพี่เป้ง
โอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
นี่ตัวเล็กเอากิฟต์มาด้วยนี่ เออ น้องหน่อยน้องหน่อยก่อนน้องหน่อย แล้วเสื้อวปปสของใครเนี่ย เสื้อใคร เหลืออ่ะอุ้มน้องหน่อยเร็ว อย่าลืมบอกต่อทางบ้านด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆพูดเลยเหรอ บอกเพื่อนๆให้มาดู นะครับ น้องเขาความรู้สึกแล้วก็ เล่นโกงเล่นเกม
ได้เลย เอาละค่ะ คนแรกเลยรู้สึกไงบ้างวันนี้มาดูวัยเป้งสอง เป็นคนมากครับสนุกมากชอบฉากไหน ชอบฉากไหน
ฉากที่พี่เป้งต่อยกับ พี่วิก
พี่เป้งกับพี่บิ๊ก เออสนุกใช่ไหม มีอะไรอยากจะบอกพี่ๆไหมคะ ให้กำลังใจพี่ๆหน่อย
สู้ๆครับ
เย้ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ ถัดไปเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ ตอนแรกคิดว่าจะ เดือดกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ฮามาก
เออ
คิดว่าจะแบบซีเรียสแต่อันนี้ฮาฮะ
แล้วชอบฉากไหนที่สุด
ทุกฉากฮะ
เย้ หวานหวานชอบฉากไหนเป็นพิเศษถ้าแบบว่าเราจะได้เล่นหนังเรื่องนี้ด้วยวันนี้พี่พศมาด้วยสมมติว่ามา cast ด้วยเราอยากเล่นฉากไหนที่สุด
ฉากต่อยทุกฉากเลยฮะ
เออยังปากหวานอยู่ โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะ
จะบอกว่าภาคนี้มันมาก มันกว่าภาคแรกเยอะเลยค่ะแต่จะบอกว่า I love you จะบอกว่าฉากบู๊ไม่ตกเลยค่ะ มันกว่าภาคแรกจริงๆ จะบอกเลยว่ามีญาติบอกญาติมีพี่น้องบอกเพื่อนๆทุกคนว่ามาดูนะคะ มันสุดยอดทุกคนเล่นได้ดีหมดเลยค่ะ ยกให้เลยล้านคะแนนเต็มค่ะ
เย้ ชอบฉากไหน
ชอบฉากที่พี่โยฮันกระโดดลงมาจากรถเมล์ค่ะ
พี่โยฮันกระโดดยังไง กระโดดอีกทีเอาเลย ชอบฉากนั้นเพราะอะไรเอ่ย
หล่อมากค่ะ
หล่อมากค่ะ มีอะไรจะบอกพี่ๆทั้งหมดที่แสดงเรื่องนี้ไหมคะ อยากให้กำลังใจอะไรไหม
ก็สู้ๆค่ะพี่
เย้ โอเคค่ะเชิญปรบมือด้วยค่ะ
ครับ ผมโฟครับ ผม
ยังไงลูกยังไง
เรื่องนี้สนุกมากครับ มีแบบหลายอารมณ์เลย ผมไม่รู้ว่าจะเดือดหรือจะตลกก่อนดีครับ
ส่วนตัวเราชอบฉากไหนที่สุด
ชอบฉากที่พี่โยฮันเต้นครับ
พี่โยฮันเต้นยังไงนะ เต้นยังไงนะ พี่โยฮันเต้นยังไงนะที่น้องชอบ เออ แล้วเราเต้นได้หรือเปล่าแบบนั้นอะ
ได้ครับได้
เฮ้ย ลองดูดิ ลองดู ลองดูหน่อย
ผมรบกวนถ่ายให้เลย
ได้ มา รบกวนถ่ายด้วยน้องบอก เออ โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เออ ขาด้วย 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 ก้นด้วย เออ ก้นด้วย มือด้วย เอวด้วย โอเค เราจะมือด้วยค่ะ น่ารักมาก ถัดไปล่ะคะ ชอบอะไรในวัยเป้งสองนักเลงขาสั้นเอ่ย
ชอบนักแสดงค่ะ
เฮ้ย คนไหน คนไหน
พี่โยฮันค่ะ
เออ ชอบฉากไหนด้วย ชอบฉากไหน
ก็จริงๆก็ชอบทุกฉากเลยค่ะ แล้วก็ชอบฉากเปิดตัวพี่โยฮันค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ชอบอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้
ชอบตอนพี่โยฮันเต้น
เออ ชอบพี่โยฮันเต้น แล้วมีฉากไหนที่ประทับใจอีกไหม
ตอนที่พี่นิกต่อยกับพี่บิ๊กค่ะ
มีคนชอบฉากนี้เยอะมากๆเลยเนาะ แล้วอยากฝากอะไรถึงนักแสดงทุกๆคนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กำลังใจเขานิดนึง
ก็ถ้ามีได้เล่นหนังอีกก็อยากให้ตั้งใจเล่นมาก
ยังไงนะ ขออีกที ขออีกที
แปลกๆครับผมว่าแปลกๆผมว่าแปลกๆ
ยังไง มีนักเรียนโรงเรียนไหนไม่ตั้งใจเล่น นอกจากเขินนิดนึง ตื่นเต้นที่ได้มาเจอพี่ๆ วันนี้รู้สึกไงบ้าง มีความสุขไหม ได้ดูหนังด้วย ได้มาเจอพี่ๆนักแสดงด้วย
มีความสุขมากๆค่ะ
ให้สามคำสำหรับวัยเป้งสองหน่อย ขอสามคำสำหรับเรื่องนี้
มันมากๆ
เออ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สุดท้าย ชอบอะไรในวัยเป้งสองนักเลงขาสั้นครับ
ชอบทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลย ชอบใครเป็นพิเศษไหมคะพี่ผู้สาวผู้สาว
โอ้พี่นิกกับพี่โยฮันเลยครับ
อ่าชอบฉากไหนที่สุดตั้งแต่เราดูมา
โอ้ฉากต่อยกับฉากตอนเต้นพี่โยฮันเต้นนะคะ
เอ้ย แล้วมีอะไรจะบอกพี่ๆนักแสดงทั้งหมดไหม
โอ้ทำดีมากเลยครับชอบมาก
เออขอสามคำครับ
โอ้เก่งมากครับ
อ่ะ
เก่งมากมาก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พี่บานครับพี่บานครับ มีน้องคนหนึงแบบว่าอยากบอกนิดนึงครับ
อ่ะอุ๊ยเขาติดกิฟต์มาด้วยอ่ะ
ผมชอบตอนฉากพี่เป้งต่อยมากเลยครับ
มันเป็นยังไงครับ พี่เป้งต่อยมันดูเป็นยังไงครับลูก
สนุกครับ
เออแล้วพี่เป้งตัวจริงหล่อไหมครับ หล่อครับ จะชวนแฟนมาดูไหมลูก
ไม่เป็นไร
เอาไหมอะยังไงนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะมีแฟนหรือยัง
เมียครับ
มีแล้ว โอ้ สมเป็นวัยเป้งจริงๆ มีอะไรอยากจะบอกพี่ๆนักแสดงไหมครับ
พันเต็มพันครับ
พันเต็มพัน ฝั่งนี้มีพี่นักแสดงผู้หญิงด้วยนะเดินไปหาเขาได้นะนิดนึง นิดนึงให้กำลังใจพี่เขาหน่อยแฟนเรากับพี่เขาใครสวยกว่ากัน
แฟนเราครับ
เอาแล้ว ให้กำลังใจพี่คนสวยหน่อยฝั่งนั้นหันหน้าไปมองพี่เขาด้วย เขินนิดนึงเหรอเรามีแฟนแล้วไม่ต้องเกรงหรอก
10 เต็ม 10ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะน่ารักมากเลย เดี๋ยว โอเคผู้โชคดีรับโปสเตอร์จากนักแสดงได้เลย พี่ๆนักแสดงที่มีโปสเตอร์นะคะ สามารถมอบให้กับ น้องๆเนี่ยที่ลงมาแสดงความรู้สึกได้เลย แล้วก็เรามีช็อตถ่ายรูปเนาะโอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานจัดช็อตถ่ายรูปให้นิดนึงนะครับ